โอมชานติ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด
And
เรานั้นจะฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาพูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องพิชิตลาวัน ศัตรู ด้วยพลังของโยคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนจากมนุษย์ให้เป็นเทพ
into deities.
ให้ซึมซับคุณธรรมที่สูงส่ง
Once we
เมื่อเราพิชิตลาวัน ด้วยพลังของโยคะ และก็ซึมซับคุณธรรมที่สูงส่งแล้ว
then
เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจากมนุษย์ให้เป็นเทพได้
deities. The question,
คำถามจากเมรีในวันนี้
why do
ทำไมเราลูกๆทั้งหลายไม่
father should
ไม่สามารถทำตามสีหมัดได้ได้มากเท่ากัน
actions to the same extent?
นะคะทำไมเราไม่สามารถทำตามคำสั่งของบาบาได้มากเท่ากัน
Why don't
ทำไมเราลูกๆทั้งหลาย
the father should
ไม่สามารถทำตามสีหมัดหรือคำสอนอันสูงส่งของบาบาได้มากเท่ากัน
Answer,
คำตอบก็คือก็เพราะการ
not everyone.
เพราะว่าทุกคนนั้นไม่ได้นึกถึงหรือจำพ่อได้มากเท่ากัน
Only when
เมื่อพวกเขานั้นจำท่านได้อย่างเต็มที่เท่านั้น พวกเขาก็จะทำตามสีหมัดของท่านได้
Maya
มายาผู้เป็นศัตรูนั้นจะกีดกันลูก
following
จากการทำตามสีหมัด
you children therefore
เพราะฉะนั้นลูกๆ
dictates
ทำตามคำสั่ง
free
ของลูกเองบ่อยๆทุกขณะแล้วลูกก็บอกบาบาว่าลูกนั้นมีประสบการณ์ของพายุมายา
then tell and for
แล้วก็ลืมจดจำท่าน บาบาพูดว่าลูกๆอย่าได้กลัวมายาลาวัน
children make
ให้เพียรพยายามด้วยกำลังอย่างใหญ่ยิ่ง
she will
แล้วเธอก็จะเริ่มเหนื่อยล้า
so why are
ดังนั้นทำไมเราไม่สามารถทำตามสีหมัดของบาบาได้
the first thing
สิ่งแรกที่บาบา
mentioned,
ได้กล่าวไว้ก็คือเรานั้นไม่ได้จำหรือนึกถึงท่านได้อย่างเต็มที่ แล้วต่อมาอันที่สองก็คือ เพราะการ
following
ทำตามคำบงการจิตใจของเราเอง
we are not
เราจึงไม่สามารถ
this Maya
จำมายาได้ และเราก็เลย
influence.
มาเป็นผู้ที่ได้รับอิทธิพลโดยมายา
So these are the two main reasons.
และสองเหตุผลนี้ที่ทำเราไม่ไม่สามารถทำตามสีหมัดได้อย่างแม่นยำสาระของคุณธรรม
The essence for Murli,
สำหรับวันนี้ก็คือ
point, remain
ให้คงอยู่อย่างยกยุก
and
แล้วรับประทานอาหารที่ลูก
you have
เตรียมด้วยตัวของลูกเอง
when we eat food,
เมื่อเรารับประทานอาหาร
remain yog yuk.
ตรงอยู่อย่างยกยุก และรับประทานอาหารเพื่อที่จะไปสู่โลก
Go to only
เพื่อที่จะไปสู่โลกที่บริสุทธิ์ รับประทานอาหารที่บริสุทธิ์เท่านั้น เพียงแค่นี้
have power.
ก็จะมีพลัง
Second,
จุดที่สองเพื่อที่จะได้รับ
in receive a new body,
ร่างกายใหม่ๆจิตใจและทรัพย์
mind, surrender.
ให้อุทิศทุกสิ่งเก่าๆที่ลูกมีกับพ่อ
Surrender
อุทิศตัวลูกเองให้หมด
fully in
รวมทั้งร่างกายของลูกให้กับพ่อ
Baba's blessing
บัพรของบาบาสำหรับเราในวันนี้
is, may you be
ขอให้ลูกเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่
who gives
ผู้ที่ให้ความสุขกับทุกดวงญาณ ด้วย
elevated.
ปฏิสัมพันธ์ที่สูงส่งของลูก
I repeat,
สามขอให้ลูกเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่
who gives
ผู้ที่ให้ความสุขกับทุกดวงญาณด้วยปฏิสัมพันธ์ที่สูงส่งของลูก
also
ดวงญาณทั้งหลายได้รับการบริจาคของความสุข
every
จากการมีปฏิสัมพันธ์ทุกชนิด
great souls.
กับดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ผู้ที่ให้ความสุขและรับความสุขดังนั้นเช็ค
In terms of
ในเรื่องของการอยู่อย่างเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่
did I
ฉันให้ความสุขกับทุกๆคนตลอดทั้งวันไหม
did I perform
ฉันแสดงการทำบุญไหม
charity
บุญนั้นหมายถึงการให้บางสิ่งกับบางคน
with which that
ซึ่งดวงญาณนั้น
blessings?
ให้พร
So check,
ดังนั้นเช็ค
do I receive blessings?
ฉันนั้นได้รับพรจากดวงญาณทั้งหลายไหม
Did I give
ฉันนั้น
take
ได้ให้หรือเอาความทุกข์จากดวงญาณใดๆไหม
any? Only then
เพียงเท่านี้
you become.
ลูกก็สามารถถูกเรียกว่าเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ได้
Today's slogan is,
คติพจน์วันนี้ก็คือ
think about something
การคิดถึงบางสิ่งหลังจากที่ลูกได้ทำไปแล้ว
is a form.
มันเป็นรูปแบบของการเสียใจ
I
ซ้ำ
to think
การคิดถึงบางสิ่งหลังจากที่ลูกได้ทำมันไปแล้ว
is a form.
มันเป็นรูปแบบของการเสียใจ อัจฉา
Sha.
โอมชานติ
Om Shanti.